จากที่มีข่าวว่าเด็ก กลัวว่าจะถูกผู้ใหญ่ด่า ดุว่า เพราะว่าทำอะไรบางอย่างผิด ก็เลยไม่กล้าบอกผู้ใหญ่นะคะ ก็เลยทำให้เกิดผลเสียต่างๆมากมายนะคะ ก็มีผู้ที่สงสัย ถามมาเยอะเลยว่าแล้วจะพูดกับลูกยังไง จะถามคำถามลูกยังไงว่าทำไมลูกทำอย่างนั้นอย่างนี้ เราจะได้เข้าใจลูกและจะได้แก้ปัญหาได้อาจารย์ก็มีข้อแนะนำนะคะ จริงๆข้อแนะนำอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำที่ เป็นความเห็นในฐานะที่เป็นจิตแพทย์นะคะ ที่จะต้องเจอเด็กที่ไม่อยากเล่าเรื่องให้ฟังนะคะ มีเด็กมากมายที่มาหาจิตแพทย์แล้วเขาไม่อยากเล่าเรื่อง ว่าเขาทำอย่างนี้ไปเพราะอะไร เพราะว่าเขาก็กลัวจะถูกจิตแพทย์ซึ่งเป็นผู้ใหญ่กว่าเนี่ยนะคะดุเอาหรือบอกว่าไม่มีเหตุผล อะไรทำนองนี้นะคะ แล้วเขาก็นิ่งเงียบไม่พูดนะคะ วิธีที่อาจารย์ใช้ ก็คือแบบนี้ค่ะ พอดีจดเอาไว้เนื่องจากว่ามันมีขั้นตอนหลายอย่าง <coughs> ก็จะขอแบบว่าดูตามที่ตัวเองเขียนโน้ตเอาไว้นะคะ สิ่งแรกที่อาจารย์คิดว่าสำคัญมากก็คือเราเรียกว่าภาษากายนะคะ หรือ non-verbal communication non-verbal language นะคะ ภาษากายหมายถึงอะไร หมายถึงท่าทีของเรา หมายถึงสีหน้าแววตาท่าทางน้ำเสียงของเรานะคะ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เพราะฉะนั้นภาษากายอันแรกที่คุณจะต้องสื่อให้ลูกได้รับรู้ก็คือว่าคุณนิ่งพอ คุณสงบพอ คุณไม่ระเบิดอารมณ์นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะโกรธอยู่ในใจ แต่คุณก็แสดงออกมาว่าคุณควบคุมความโกรธได้นะคะ มีท่าทีเป็นมิตรนะคะ ที่สำคัญที่อาจารย์ มักจะบอกพ่อแม่เสมอก็คือว่ามีท่าทีแบบเมตตานะคะ ว่าลูกเป็นคนคนหนึ่งที่เพิ่งเกิดมาไม่นานนี้ไม่เหมือนกับเราที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เกิดมานานแล้วก็มีเขาเรียกว่าช่ำชองพอสมควรนะคะ มีประสบการณ์พอสมควรแต่ลูกเนี่ยเพิ่งผ่านประสบการณ์เรียนรู้โลกมาไม่กี่ปีเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มีเมตตากับลูกนะคะ non-verbal language สำคัญมาก คุณก็จะต้องมีน้ำเสียงที่ไม่ตะโกนด่าไม่เกลี้ยกล่อมนะคะ คุณก็จะต้องมีน้ำเสียงที่คล้ายๆกับหนักแน่น แต่ท่าทางของคุณก็พร้อมที่จะรับฟัง คุณต้องจริงใจในการที่จะแก้ปัญหาของเขา คุณต้องเหมือนกับว่าสนใจให้ความสนใจเต็มที่นะคะ นี่คือ non-verbal language คุณก็แม้ว่าคุณจะโกรธ แต่คุณก็ต้องควบคุมสีหน้าแววตาของคุณนะคะ เพื่อให้ลูกรู้สึกปลอดภัยพอที่จะเล่าเรื่องให้คุณฟัง <coughs> อันที่สองคุณไม่ตัดสินผิดถูก โดยที่ยังไม่ได้รับรู้เรื่องราวนะคะ แน่นอนสิ่งที่ลูกทำเป็นสิ่งที่ผิด แต่เขาก็มีเหตุผลบางอย่าง ที่คุณต้องทำความเข้าใจนะคะ แล้วคุณค่อยตัดสินผิดถูกทีหลังนะ แต่ว่าในเมื่อเราอยากจะให้เขาเล่าเรื่อง เราต้องไม่ตัดสินผิดถูก ไม่ใช่มีท่าที บอกว่าไอ้ที่ทำนี่มันเลวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่พูดอย่างนั้นก่อนไม่ได้นะคะ คุณค่อยอธิบายเขาทีหลังว่าที่ทำไม่เหมาะสมยังไงนะคะ แต่ท่าทีของคุณที่จะเริ่มต้นเรื่องสนทนาเนี่ยนะคะ จะต้องไม่ตัดสิน เราเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่ามีทัศนคติแบบไม่ตัดสินผิดถูก non judgmental attitude นะคะ อันที่สามมีท่าทีที่อยากเข้าใจนะคะ อยากเข้าใจนี่หมายถึงคุณต้องแสดงให้ลูกเห็นว่าคุณรับฟังเขา คุณไม่เทศนาก่อนว่าโอ้ยทำผิดอะไรแล้วสิ่งที่ควรทำที่ถูกต้องมันคืออะไรไม่ทำอย่างนั้นนะคะ คุณไม่พูดแทรกไม่พูดขัดนะคะ คุณค่อยบอกทีหลังว่า อันนี้ไม่สมควรทำยังไง แต่ตอนแรกคุณต้องอยากเข้าใจเหตุผลของเขาก่อนนะคะ แล้วข้อที่สี่ก็คือคุณมีท่าทีที่จะร่วมมือกันแก้ปัญหามากกว่าจะใช้ ยัดเยียดวิธีการแก้ปัญหาของคุณหรือสิ่งที่คุณคิดว่าถูกต้องคำว่าร่วมมือกันแก้ปัญหาหมายความว่าคุณอยากจะฟังว่าลูกอาจจะแก้ปัญหายังไง คุณอยากจะเข้าใจว่าเขามีกระบวนการคิดยังไง แล้วคุณอยากจะให้เขาได้มีโอกาสที่จะตัดสินใจว่าเขาอยากจะทำอะไรที่ดีกว่าเดิมนะคะ ไม่ใช่ไปบอกว่าเฮ้ยวิธีของเขาไม่ถูกต้อง มันต้องเป็นวิธีของคุณนะ ไม่งั้นเด็กก็จะไม่อยากเล่าเรื่องราวนะคะ เอาล่ะนี่เป็นสี่ข้อขอทวนนะคะหนึ่งมีภาษากายที่แบบ welcome แบบ ทำให้รู้สึกอบอุ่นพอ สอง ไม่ตัดสินผิดถูก สาม อยากเข้าใจเรื่องราวของเขา สี่ ร่วมมือกันแก้ปัญหานะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่อาจารย์จะใช้เมื่ออาจารย์พูดคุยกับเด็กนะคะ โดยเฉพาะวัยรุ่นหรือคนหนุ่มสาวที่มีปัญหาพฤติกรรมมา เพราะว่าพอวัยรุ่นที่มีปัญหาพฤติกรรมมาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าถูกดุอยู่แล้วนะคะ พอมาหาจิตแพทย์เขาก็จะไม่อยากเล่าเรื่องไม่ไม่ร่วมมือนะคะ ซึ่งก็เหมือนกับ ที่ลูกมีท่าทีกับพ่อแม่นะคะ ลูกอ่ะโดนทุกๆวันก็โดนพ่อแม่ดุว่า แล้วก็พ่อแม่ก็บอกว่าไอ้นี่ควรทำไอ้นี่ไม่ควรทำที่อยู่ทำมันไม่ดีอะไรเงี้ย ลูกก็จะรู้สึกว่าถูกตัดสินแล้วลูกก็ไม่อยากคุยกับพ่อแม่เหมือนกับที่เด็กวัยรุ่นที่มีปัญหาพฤติกรรมมาไม่อยากคุยกับจิตแพทย์นั่นแหละ แต่อาจารย์ใช้ วิธีการสี่ข้ออันนี้นะคะทำให้เด็กรู้สึกว่าอบอุ่นพอปลอดภัยพอที่จะเข้ามาเล่าให้เราฟัง ทีนี้ลักษณะคำถาม ใช่มีคนเอ่อเราถูกสอนมา มีคนถามมาว่า ถ้าไม่พูดว่าทำไมลูกทำอย่างนี้แล้วจะพูดว่าอะไรนะเราก็ถูกสอนมาว่า อย่าพูดว่าทำไม อย่าขึ้นต้นประโยคว่าทำไม เขาก็สอนกันมานะคะในการ ตั้งคำถามถามคนนะเพราะว่าเขาบอกกันว่าคำว่าทำไมเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการ มีทัศนคติว่าสิ่งที่ทำนั้นอยู่ต้องมีเหตุผล แต่บางครั้งคนเรามันไม่มีเหตุผลในการทำสิ่งเหล่านั้นไป แล้วบางทีเราก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมเราถึงทำเราก็เลย ไม่อาจจะตอบได้ว่าทำไมฉันทำอย่างนี้นะคะ อาจารย์คิดว่าคำว่าทำไมก็ไม่ได้เลวร้าย เพียงแต่ทำไมเนี่ยจะต้องพูดด้วยท่าที ที่มันปลอดภัย ท่าทีที่อยากเข้าใจ อาจารย์ก็ใช้คำว่าทำไมกับเคสที่มาหานะคะ กับคนไข้ที่มาหา ก็อย่างที่บอกแล้วเด็กวัยรุ่นน่ะ ในตำราบอกว่าอย่าใช้คำว่าทำไม แต่อาจารย์ก็ใช้ แล้วก็ได้ผลนะคะ แต่อาจารย์ก็ใช้ด้วยท่าทีที่รับฟังที่ไม่ตัดสิน ด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นพอ อาจารย์ใช้ได้ แต่สำหรับคุณอาจารย์ก็แนะนำอย่างอื่นนะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจเนื่องจากว่าพ่อแม่ก็จะมีอารมณ์เวลาที่ลูกทำผิดนะคะ แต่อาจารย์ก็บอกตรงว่าอาจารย์ไม่ได้ใช้คำว่าทำไมบ่อยนะคะ อาจารย์แปลงคำว่าทำไม อาจารย์จะใช้อย่างนี้ค่ะ อาจารย์จะใช้ว่าตอนนั้นจุดๆๆคิดอะไร หรือตอนนั้นรู้สึกอย่างไร เพราะว่าเหตุผลว่าถ้าเราถามว่าทำไมเนี่ยเด็กก็ต้องมีเหตุผล แต่เด็กหลายคนไม่มีเหตุผลหรือไม่เข้าใจตัวเองก็อย่างที่บอกแล้ว ยังไม่รู้ว่าเหตุผลคืออะไรมันทำไปก่อนนะ เพราะฉะนั้นคำว่าทำไมอ่ะก็เลยจะไม่ค่อยได้คำตอบ แล้วก็มันเหมือนกับตัดสินว่าเฮ้ยมัน มีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผลเป็นเหตุผลที่ดีหรือเปล่าเลยทำนองนี้อาจารย์ก็เลยเลี่ยงมาเป็นใช้คำว่าคิดอะไรรู้สึกอย่างไร อะไร เเกิดขึ้นในหัวนะอย่างเช่น <coughs> ตอนนั้นที่หนูเตะเพื่อนน่ะ มันคิดอะไรหรือมันรู้สึกยังไงอาจารย์จะไม่ถามว่าทำไมหนูถึงไปเตะเพื่อนสมมุติมีเด็กคนนึงถูก ถูก ครูให้ส่งมาหาจิตแพทย์ว่าอาละวาดก้าวร้าวอาจารย์จะไม่ถามว่าทำไมหนูถึงไปเตะเพื่อน <coughs> ทำไมหนูถึง ตะโกนใส่เขาอย่างนั้นอาจารย์จะไม่ถามอาจารย์จะพูดว่าตอนนั้นที่หนูเตะเพื่อนหนูคงโกรธมาก แล้วตอนที่โกรธหนูคิดยังไงหนูคิดอะไรอยู่นะคะซึ่งตรงนั้นแหละคือเหตุผล หรือสิ่งที่ผลักดันจริงๆแล้วสิ่งที่ผลักดันเราให้ทำบางสิ่งอย่างมันคือความรู้สึก มันคือความรู้สึกมากกว่าความคิดนะเราคิดนะแล้วเราก็รู้สึกแล้วความรู้สึกเนี่ยผลักดันเราให้ทำนะคะ <coughs> อาจารย์จะพูดว่า คือบางทีเด็กก็ ที่เด็กไม่ตอบคำว่าทำไมเนี่ยบางทีเด็กก็เพราะว่าเด็กกลัวผิดนะคะหรือกลัวว่าเหตุผลไม่ดีแล้วบางทีแม้อาจารย์จะถามว่าเพราะอะไร ไม่เดี๋ยวนะคะอาจารย์พูดขอโทษพูดผิดแต่อาจารย์จะไม่ตัดเพราะตัดตัดวิดีโอจะยุ่งยากคือบางครั้งแทนที่อาจารย์จะถามว่าทำไมอาจารย์ก็จะแปลงคำว่าทำไมเป็นเพราะอะไรหนูถึงทำอย่างนั้นล่ะคะซึ่งจริงๆอ่ะเนื้อความหรือความหมายมันก็คล้ายกับทำไมนะ แต่ว่ามันซอฟต์กว่าเพราะอะไรหนูถึงตะโกนด่าอย่างนั้นแทนที่จะถามว่าทำไมหนูถึงจะตะโกนด่าอย่างนั้นแต่ที่ safe ที่สุดหรือจะได้ผลดีที่สุดคือตอนที่หนูตะโกนด่านั้นหนูคิดอะไรอยู่ในหัวคะ อ่านะโอเคนะเรามันเป็นขั้นๆน่ะคุณจะถามได้ก็ได้ว่าทำไมแต่มันมักจะไม่ได้คำตอบถามว่าเพราะอะไรนุ่มนวลกว่าแต่มันก็บางคนก็ฟังดูแล้วคล้ายๆทำไมเพราะนั้นอาจารย์ก็เลย มักจะใช้คำว่าตอนนั้นที่เกิดเหตุการณ์หนูคิดยังไงหรือคุณคิดอะไรอยู่ เหมือนอย่างบางทีคนคนไข้ที่มาเป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วเกิดพยายามทำร้ายตัวเองพยายามจะกระโดดตึกอะไรอย่างนี้นะคะมาหาเนี่ยนะอาจารย์ก็จะไม่พูดว่าเอ่อเพราะอะไรคุณถึงคิดทำร้ายตัวเองมันฟังดูแล้วมันตัดสินหรือว่ามัน ไม่เอามันไม่มันไม่ฟังไม่ดีเลยอะนะอาจารย์ก็จะถามว่าตอนที่คุณ ปีนขึ้นไปเนี่ยคุณคิดอะไรอยู่ตอนที่คุณปีนขึ้นไปคุณรู้สึกยังไงคะ อาจารย์ว่าอันนี้ดีกว่านะคะเอาล่ะแต่ว่าคนหลายคนน่ะจะไม่ตอบ ความรู้สึกหรือเหตุผลหรืออะไรก็ตามนะเพราะว่ากลัวผิดกลัวจะถูกต่อว่า เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะมีคำพูดอีกอีกขั้นหนึ่งเลยนะคะที่จะทำให้คนคนนั้นมั่นใจว่าจะไม่ถูกต่อว่านะคะจะไม่ถูกตำหนิอาจารย์จะ พูดว่าสมมุติเด็กไม่เล่ามันก็จะเป็นเด็กที่เอ่อเป็นคล้ายๆเกเรแล้วก็อาละวาดที่โรงเรียนอาจารย์ก็จะพูดว่า ตอนนั้นที่หนู ชกปากเพื่อนน่ะ หนูคิดอะไรในหัวเด็กก็เงียบนะ หมอคิดว่าหนูต้องมีเหตุผลพอสมควรถึง ตัดสินใจทำอย่างนั้นลงไป นี่นะคือความเชื่อว่าเขาต้องทำ action ไป ไม่ใช่มาจากความประสงค์ร้าย ไม่ใช่มาจากการที่ไม่รู้จักยั้งคิดอะไรทำนองนี้ เขาต้องมีเหตุผลบางอย่างนะ ถ้าอาจารย์ ถ้าจะแนะนำคุณซึ่งเป็นพ่อแม่นะ อาจารย์จะแนะนำว่าคุณอาจจะพูดว่าแม่รู้ว่าหนูต้องมีเหตุผลบางอย่างถึงทำสิ่งนั้นลงไป แม่อยากเข้าใจ อาจารย์ก็พูดกับคนไข้อย่างเงี้ย ตอนที่คุณทำอย่างนั้นลงไปเนี่ย คุณต้องมีเหตุผลบางอย่าง หมออยากจะเข้าใจคุณ เนี่ยนะ คำว่าอยากจะเข้าใจคุณ แม่อยากจะเข้าใจหนู หมออยากจะเข้าใจคุณ โอ้โห มันฟังแล้วมันรู้สึกว่า คนนี้เขารับฟังเราจังเลยนะ มันไม่อยากเล่ามันก็ต้องเล่านะ <coughs> ถ้าสมมุติว่าคุณรู้จักลูกดี แล้วลูกของคุณเคยเป็นคนดีมาตลอดนะคะ คุณอาจจะพูดว่า หนูเป็น หนูไม่ใช่เป็นคนใจ เอาใหม่นะ หนูไม่ใช่เป็นคนที่ชอบทำร้ายคนอื่น หนูไม่ใช่เป็นคนที่ไม่มีเหตุผล แม่รู้จักหนูดี แม่รู้ว่าเมื่อหนูทำอะไรเป็นบางอย่าง หนูต้องมีเหตุผลที่ดีพอ แม่อยากจะฟังเหตุผลของหนู อันนั้นก็ได้นะคะ ในเด็กที่โตขึ้นนะคะ คือในการพูดอย่างนี้เรากำลังเราเรียกว่า reassure หรือว่าให้ความมั่นใจว่า เราจะไม่ตัดสินผิดถูก อย่างที่หนึ่ง อันที่สองก็คือให้ความมั่นใจใน ความเป็นคนดีข้างในตัวเขาอ่ะ อันนี้อาจารย์คิดว่าสำคัญนะ เพราะว่าคนคนหนึ่งอ่ะจริงๆแล้วมันไม่ได้อยากจะตั้งใจทำเลวร้ายนะคะ มันทุกคนอ่ะอาจารย์ตั้งคิดว่ามีความตั้งใจดีเพียงแต่ตอนนั้นอ่ะความตั้งใจดีมันไม่ออกมานะ มันมันถูกเขาเรียกว่า สกัดกั้นโดยอารมณ์ที่มันชั่ววูบนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราถามอย่างนั้นนะว่า จริงๆแล้ว เท่าที่รู้จักคุณมา คุณก็เป็นคนที่มีเหตุผล คุณก็เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ คุณไม่ใช่คนแบบนั้นที่จะทำร้ายคน ตอนนั้นน่ะที่คุณทำ คุณมีเหตุผลอะไรหมออยากจะเข้าใจ พ่ออยากจะเข้าใจ มันต้องเป็นเหตุผลที่ดีพอสำหรับตอนนั้น หรือเป็นสิ่งเดียวที่คุณคิดว่ามันจะแก้ปัญหาได้ มันคืออะไรคะ อะไรทำนองนี้นะคะ คุณก็ปรับเปลี่ยนไปนะ โอเคนะ ทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือว่าพอคุยคุยไปแล้ว เขาลูกอธิบายเหตุผลน่ะ ลูกอธิบายว่าลูกทำไปเพราะอะไร <coughs> อาจารย์คิดว่ามันก็จะต้องมี อ่า อีกตอนหนึ่งนะคะ ที่คุณจะบอกว่า ที่คุณจะช่วยเขาคิดว่า แล้วที่ทำไปนี่มันดีหรือเปล่านะคะ คุณอาจจะพูดว่ามาถึงตอนนี้ลูกมองย้อนกลับไป ลูกอยากจะทำยังไง ถ้าลูกทำใหม่ได้ลูกอยากจะทำอย่างไร ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก ลูกจะทำแบบเดิมไหม หรือลูกจะทำแบบใหม่ แม่อยากฟังความเห็นของลูก พ่ออยากเข้าใจลูก นี่นะ ก็คือสรุป <laughs> สรุปเมื่อกี้อาจารย์ก็อธิบายนะว่าท่าทีของเราเป็นเรื่องสำคัญมาก และวิธีการพูดเป็นเรื่องสำคัญมาก ในการที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งนะ หรือใครคนหนึ่งเล่าเรื่องให้เราฟัง การที่ใครคนหนึ่งมีปัญหาเกิดขึ้นหรือทำอะไรผิดพลาดไปเนี่ยนะ แล้วเขาไม่เล่าเรื่องให้คนที่สามารถช่วยเขาได้ หรือผู้ใหญ่กว่านะ เอ่อ ได้รับรู้เนี่ย บางทีมันอาจจะทำให้ปัญหามันรุนแรงขึ้นนะคะ หรือไม่ได้รับการแก้ไขทันท่วงที เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ จำเป็นนะคือการที่เราจะต้องทำให้ ลูกเรานะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหนนะนะเล่าเรื่องให้เราฟัง แต่คนเราจะเล่าเรื่องได้ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกเซฟพอหรือปลอดภัยพอนะคะนั่นหมายความว่าท่าทีของคุณขอทวนนะคะภาษากายของคุณต้องดีแล้วคุณจะต้องดีคือไม่คืออบอุ่นพอแล้วทำให้รู้สึกว่า ปลอดภัยที่จะเล่าเรื่องอันที่สองคือ คุณไม่ตัดสินผิดถูกอันที่สามคุณอยากจะเข้าใจและอันที่สี่คือร่วมมือกันแก้ปัญหา ทีนี้ประโยคที่คุณจะเปิดทำพูดนะคะก็อย่าถามว่าทำไมเลยเพราะมันอาจจะทำให้เข้าใจ ผิดหรือรู้สึกไม่ดีกับการที่จะตอบนะ ถามว่าเพราะอะไรก็ซอฟต์กว่าแต่ดีกว่าเพราะอะไรก็คือถามว่าในสถานการณ์ตอนนั้นน่ะ ลูกคิดยังไงหรือลูกรู้สึกยังไง สถานการณ์ตอนนั้นลูกคิดอะไรลูกถึงทำสิ่งนั้นลงไปนะคะนั่นเป็น คำพูดที่จะเปิดประเด็นให้เด็กรู้สึกว่า สามารถเล่าได้ไม่ยากแต่ในเด็กบางคนก็จะรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าเขาจะยอมรับเราหรือเปล่าเราก็ต้องให้คำพูดที่ reassure หรือทำให้มั่นใจว่าเรามีมุมมองที่ดีกับเขานะ แม่รู้ว่าหนูมีเป็นคนมีเหตุผลแม่รู้ว่าหนูเป็นคนที่ ไม่ทำอย่างนั้นง่ายๆหรอกหนูต้องมีเหตุผลดีตามสมควรหนูไม่ใช่คนที่อาละวาดโมโห แล้วลงมืออย่างนั้น มันจะต้องมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้หนูตัดสินใจทำอย่างนั้นไม่อยากฟังนี่คือให้เราเชื่อมั่นใน ความเป็นคนดีของเขานะคะ แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเขาอยากจะให้เรา เข้าใจนะอยากจะเล่าอยากจะเปิดเผยนี่คือการไม่ตัดสินว่าเขาเป็นคนเลวร้ายนะคะ แล้วในที่สุดเราก็ชวนเขาคิดว่าเขาจะทำอะไรใหม่แล้วตอนที่ชวนเขาคิดนั่นแหละคือวิธีแก้ปัญหาคือกระบวนการแก้ปัญหาแล้วคุณก็จะได้สอนเขาว่า ควรจะแก้ปัญหาแบบไหนและถ้ามันมีสถานการณ์อย่างนั้นอีกครั้งหนึ่งควรจะทำยังไง โอเคนี่คือทั้งหมดที่อาจารย์อยากจะบอกแต่พอดีอาจารย์ก็คิดได้อีกอันนึงว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลูกไม่อยากบอกเรานะคะก็คืออันที่หนึ่งบอกแล้วเนี่ยเป็นภาระพ่อแม่ทุกข์ใจลูกก็ไม่อยากให้ทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจลูกก็อาจจะไม่เล่านี่อันที่หนึ่งอันที่สองบอกแล้วพ่อแม่ทนไม่ไหวหรือรับ รับสภาพไม่ได้พ่อแม่หลายคนเป็นคนเปราะบางนะโอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้โอ้แม่ไม่ไหวแล้วอะไรทำนองเนี้ยนะ แม่จะหัวใจวายได้ยินเรื่องนี้อะไรทำนองเนี้ยคือลูกก็อยากจะปกป้องพ่อแม่นะไม่อยากจะให้มีภาระ ลูกก็จะไม่เล่านะคะเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ลูกเนี่ยเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังเนี่ยเราก็จะต้อง พูดง่ายๆว่าเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งพอที่จะ handle สถานการณ์รับสถานการณ์นะคะ อย่าเป็นคนอ่อนแอ แล้วอันที่สามที่ลูกจะไม่เล่าให้เราฟังคือลูกรู้ว่าเล่าไปพ่อแม่ก็แก้ปัญหาให้ไม่ได้หรือพ่อแม่ไม่ช่วยแก้ปัญหาหรอกมีแต่จะดุด่าเพราะฉะนั้น อันนั้นลูกก็จะไม่เล่าเรื่องนะคะโอเคคลิปนี้ยาวนิดนึงนะคะแต่คิดว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากที่จะทำให้คุณสามารถเชื่อมโยงกับลูกและ ทำให้ลูกเล่าปัญหาให้คุณฟังนะคะ หวังว่าจะคงจะไปใช้ได้ดีพอนะคะ ยังแนะนำให้อ่านหนังสือสร้าง อี คิว ให้ลูกคุณนะคะ เพื่อว่าคุณจะได้ตอบเขาเรียกว่าตอบสนอง response กับลูกได้อย่างถูกต้อง เพราะในนั้นมีตัวอย่างมากมาย ที่จะช่วยให้เรารู้ว่าวิธีการที่จะจัดการอารมณ์ของลูกเนี่ยเป็นยังไง แล้วเราจะตอบสนองยังไง ให้เขารู้สึกว่าเรากับเขาเชื่อมโยงกัน แล้วก็เพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหาต่างๆมากมาย ก็หัดสร้างวินัยที่ดีให้ลูกนะคะ อ่านสร้างวินัยให้ลูกคุณ แล้วถ้าอยากจะทำให้ดีที่สุดเลยนะ ก็เรียนหลักสูตรออนไลน์เลี้ยงลูกใหม่ปั้นให้ดีค่ะ โอเคนะคะ หวังว่าจะได้นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ